ต่อมาครับวันพุธกลางคืนพระราหูนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าเราจะมืดดำไหมนะครับเหมือนตือหวนที่ชอบกินของดำหรือเปล่านะครับผมนะฮะ
อุ๊ย พี่ริวรู้ด้วยเหรอว่าชอบกินของดำอ่ะ
อืมตือหวนชอบกินของดำครับถ้าใครส่งของขวัญมาให้นะครับก็อะไรก็ได้ที่ดำๆตือหวนเอาหมดนะฮะ
<laughs> จริงเหรอ
ครับอืม
สู้ตายตลอดชีวิตเลย
ครับผมเอาละครับสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืนเรามาดูกันว่าไพ่จะบอกอะไรดีตือหวนอยากให้พี่ริวหยิบด้านไหนก่อนเพราะคุณชอบของด
โอเคถ้างั้นไปขอใบแรก
ำใบแรกใบที่หนึ่งครับใบที่สอง
ใบสุดใบสุดท้าย
ใบสุดท้ายครับอืม
แล้วก็ใบนี้ค่ะ
แล้วก็ใบนี้นะครับผม
เฮ้ย
นะฮะ
ชอบของดำอ่ะ
นี่ นี่แหละครับผมนี่คือความเป็นไพ่นะฮะครับผมไพ่มันก็จะบอกเรื่องราวได้นั่นเองครับอ่ะคนเกิดวันพุธตั้งใจฟังนะจ๊ะอาทิตย์หน้าของคุณจะเป็นดังนี้ครับหนึ่งคือเรื่องการเงินให้ระวังครับนะฮะให้ใครหยิบยืมไม่ได้คือระวังโดนหลอกโดนโกงเรื่องเงินตอนนี้คนเกิดวันพุธตอนกลางคืนกำลังเครียดเรื่องเงินอยู่นะครับผมไปไหว้พระราหูจะดีมากสำหรับใครที่อยากจะแก้เรื่องเคราะห์เรื่องเงินนะครับให้ไหว้พระราหูนะครับหรือว่าไปถวายของดำ
อ่ะอ่ะอ่ะ อืม
นั่นเองนะครับอืม
อุ้ยเออของดำจริงอ่ะ
ต่อมาครับผมคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับถ้าเกิดคุณอยากจะมีโชคดีนะครับคุณต้องไปหาผู้หญิงนะฮะหรือมีเจ้านายที่เป็นผู้หญิงผิวออกขาวเหลืองนะครับหรือออกขาวจะดีมากๆเลยครับเขาจะเอ็นดูแล้วก็ให้ความช่วยเหลือคุณได้เป็นอย่างดีนะครับผมนะฮะลองดูก็ได้ในชีวิตจริงมีไหมคุณแม่เราหรือคนที่เรารักเป็นผู้หญิงผิวขาวไหมครับถ้าเกิดเป็นผู้หญิงผิวขาวหรือผิวออกเหลืองนะครับจะเป็นคนที่ดีกับคุณแล้วเสริมดวงคุณนั่นเองนะครับผมแล้วก็มักจะเตือนคุณเรื่องเกี่ยวกับการเงินเสมอ
อืม อืม เลิศ
ต่อมาทำไมถึงต้องเตือนครับเพราะเขาหวังดีครับผมเนี่ยเขาจะเป็นคนที่พูดเตือนคุณคนที่ปากร้ายที่สุดกับคุณนะครับผมคนที่เกิดวันพุธกลางคืนให้รู้ไว้เลยว่าเขาจริงใจและเขารักคุณมากเพราะสิ่งเดียวที่เขากลัวคือกลัวคุณโดนหลอกเรื่องเงินเพราะฉะนั้นพุธหน้าระวังให้ดีนะจ๊ะใครไปหยิบยืมเงินหรือชวนลงทุนระวังโดนโกงนะจ๊ะถ้ามีเพื่อนเป็นที่ปรึกษาตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า ขึ้นไปลองไปถามความคิดเห็นเขาดูนะครับเป็นผู้หญิงผิวขาวออกเหลืองหรือผิวขาวเขาจะเตือนคุณได้ดีแล้วก็ให้คำแนะนำได้ดีแต่ถ้าเกิดคุณเจอคนลงทุนหรือเจอคนที่มาสนับสนุนเรื่องการเงินเป็นผู้หญิงผิวขาวแบบนี้คุณลงทุนได้เลยจ้านะครับผมิ
เล ศ
นะฮะ
ต่อไปวันพฤหัสตอนเช้าใช่ไหมคะ
อืม พฤหัสมีตอนคืนด้วยเหรอ
ไม่มี มีแค่พุธกลางคืนกับกลางวันอีเตอร์
ขอโทษด้วยนะครับ
มีน้อง
ทำไม
พี่ริวรู้สึกผิดกับทุกคนมากเลย นะฮะพี่ริวรู้สึกผิดต่อทุกคนมาก
อุ้ยหกร้อยคนแล้วว่าประวัติศาสตร์มาก
ครับ